ไม่เป็นไร เห็นไหมฮะเลยอย่างนี้เลย
ครับครับได้ฮะได้ฮะ อ่านะครับ
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณแทนเด็กด้วยครับ
ก็จะไป ที่โรงเรียนวัดท่าเรืออีกก่อน ที่ท่าเรือไปวัดท่าเรือไปวัดสังฆเข
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับ ครับครับ
นะครับหนึ่งสอง นะครับหนึ่ง
เราลองไปปรับขนาดตัวอักษรแบบตัวอักษรตามที่เราต้องการ
อะไร
รับเสื้อนะคะก็วันนี้ก็กลุ่มสตรีอาสาพัฒนาเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นนะคะ ได้นำเสื้อผ้าที่ใหม่แล้วก็สวยมาให้นักเรียนได้ใส่ เพื่อจะได้แต่งตัวตามระเบียบของโรงเรียนได้สวยงามนะคะ ก็วันนี้เป็นเสื้อผ้าใหม่ๆก็มามอบให้นักเรียนด้วยความเต็มใจค่ะ
เสื้อผ้าที่เรารับบริจาคมา
ที่เรารับบริจาค
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
มาแล้ว มาเลย
ครับอีกภาพนะ
ต้องมารอแล้วมามา
ครับผม ครับ เรียบร้อยครับ
ใครน้องจะรับเหรอ
เอามีภูเก็ต
โอเคมารับเร็ว หน้าของกล้องกล้องกล้อง นี่สูง อย่าอย่าอย่า
นะหนึ่งสอง ครับ หนึ่งสอง